ผมนึกถึงคำว่าเพื่อนคำแรกเลยนะ ไม่มี คำนิยามไหนสำหรับคำว่าเพื่อนได้เท่ากับเก่งบังกะโลแล้วล่ะ
น้องเก่งเป็นน้องที่น่ารัก nice มากนิสัยค่อนข้างจะคือเป็นคนสนุกแล้วก็ friendly
I started a joke.
แต่ตั้งแต่รู้จักไอ้เก่งมาเนี่ย มีแต่เรื่องสนุกสนาน
จิตใจดีเพื่อนเยอะมากคนรักเยอะมาก
แต่ร้านแรกที่ผมเจอแกก็มีแต่ความรู้สึกดีๆให้กันภาพเก่าๆก็ยังติดตาตลอด
อยากให้ร้านเนี้ยอยากให้มีเพลงเก่าเขาชอบเพลงเก่าเนี่ย เป็นความฝันของเขา
ถ้าให้พูดระหว่างเขากับผม เขาเหมือน พี่ชาย มากกว่าเป็นอย่างอื่นนะครับพี่
ตลอดระยะเวลาที่รู้จักกันมาก็สิบปีนะครับ ก็เป็นพี่ ที่ดีนะครับแล้วเป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะครับ
มึงจากไปเนี่ย มึงคือตำราเล่มใหญ่ทำให้เพื่อนรู้จักการใช้ชีวิต
แล้วเขาเป็นคนที่มีจิตใจดี มากๆไม่ว่ากับคนหรือกับสัตว์นะฮะ แม้กระทั่งสัตว์ยังรักเขาสัตว์ที่อ่ะเหมือนหมาเงี้ย จะวิ่งมาหาเขาตลอด
วันแรกที่มาอยู่นี่กับมันยันเช้ามันทำเงินหาย แปดหมื่น แล้วมันโทษว่าพ่ออีออสอยู่กับมันยันเช้าค่ะ
เขาผมอยากให้เขาเห็นความสำเร็จของ เขาเองแล้วก็ของพวกผม จริงๆแล้วมันเร็วไปที่เขาไม่ได้ได้ได้อยู่ดู
มันจะพูดตลอดมันตายยากคนที่เหี้ยอย่างกูเขายังไม่เอากูไปหรอกกูต้องอยู่ในโลกนี้นานๆอยู่ดีแม่งก็ไปเฉยเลย เหี้ยอะไรเนี่ย
ขอบคุณพี่เก่งมากนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้
พี่ชวนผมมาทำชวนผมไปอยู่คอนโด ทีหน้าบอกผมมึงมาแล้วคราวนี้กุ้งมึงหนีกูไม่ได้แล้ว พี่หนีไปก่อนนี้มึง
การจากไปของมึงครั้งนี้ยังทำให้ชีวิตกูแม่งแบบ พลิกกลับมากเลยนะมันมันบอกไม่ถูกอ่ะเก่ง ยังไงก็ เราเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ
ขอบคุณนะคะพี่เก่ง ที่ ที่สอนอะไรไว้เยอะค่ะ สิบกว่าปีที่อยู่กันมา รู้สึกว่า ตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด
Look at the sky, running my hand
มึงเป็นคนดีมึงเสียสละมึงแบ่งปันมากแล้วก็มึงทำเพื่อคนอื่นมึงคิดถึงคนอื่นทุกคนรักมึงมึงเป็นคนดี
พี่เก่งให้ความเอ็นดูเมตตาแล้วก็ ให้ความสนิทสนมแล้วก็คบกันอย่างด้วยความจริงใจนะครับ ขอบคุณครับ
Till I finally die.
ถ้ามีสิ่งใดที่สามารถจะบอกเก่งได้ พี่อยากจะบอกเก่งว่า เก่งไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องห่วงแก้ม พี่จะดูแลแก้มให้ดีที่สุด
จะพยายามผ่านวันเวลาพวกนี้ไปให้ได้
เก่งได้พักแล้ว หลับให้สบายนะครับ
ผมบอกว่าเฮ้ยผมรัก ผู้ชายคนนี้ เก่งบังกะโล กูรักมึง
ผมอยากจะฝากว่าผมมารักพี่มากนะครับพี่เก่งพี่เก่งอยู่ในใจผมเสมอนะครับ
ถ้าบอกผมก็พูดได้คำเดียวว่า รักน้องคนนี้มาก รักแบบไม่ไม่มีวันลืม เก่งบังกะโล
แต่ผมว่าแกไม่ไปไหนหรอกนะแกก็จะมาเที่ยวบ้างมาร้านบ้างอะไรบ้าง นะก็นัดเจอแกได้ไลน์ไปหาแกบ้าง เฟซบุ๊ก แกก็ยังใช้อยู่นะครับนะฮะ
ไม่ลานะแต่ว่า เก็บ มึงไว้ใน หัวสมองกูในความทรงจำในหัวใจกูละกันเก่ง มึงจะไปอยู่ตรงไหนกูก็ยังคิดถึงมึงแหละ มึงก็ยังเป็นเพื่อนกูเหมือนเดิม
แต่ขอให้รู้เลยว่าวันที่ไม่มีเก่งแล้วเนี่ย ใจพี่ ใจพี่ก็ไม่อยู่เหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะอีกนานแค่ไหน
ใครเดือดร้อนอะไรมาบอกเก่งครับ ผมจัดการให้ได้ทุกอย่างนะครับ